สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านมาดูบรรยากาศในการสอบ เข้าเพื่อ ศึกษาที่โรงเรียนนายสิบ ตำรวจนะครับในส่วนของ ตำรวจภูธรภาคสี่นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับดูสนามสอบของมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปดูข้างในนะครับ ตอนนี้ ผมจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ประตูทางเข้า รถค่อนข้างจะติดขัดสักนิดนึงแต่ก็ไม่ถือว่าติดมากนะครับ เดินทาง ไหลไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีลูกๆนะครับ มาเดินทางมาสอบกันค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรอยู่นะครับหนาตานะครับโรงเรียนนี้นะครับ บางคนก็มากับครอบครัว บางคนก็มากับ พ่อแม่พี่น้องนะครับส่วนมากก็จะมากันเยอะนะครับมาสอบกัน
ประกาศจากกองอำนวยการสนามสอบมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตำรวจภูธรภาคสี่ขอประชาสัมพันธ์
ตรงนี้เป็นสนามสอบของ เอ่อตรงนี้เป็นสนามสอบที่
ให้ท่านผู้สมัครสอบทราบ
มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในส่วนของ
ผู้สมัครสอบหรือบุคคลใดก็ตามที่มีความคิดจะทำการทุจริตในการสอบครั้งนี้
ตำรวจภูธรภาคสี่ครับ
ขอให้ท่านล้มเลิกความคิดเสีย เพราะเรามีมาตรการต่างๆที่ป้องกันไว้อย่างรัดกุม ซึ่งเราเชื่อแน่ว่า
ในส่วนของกองอำนวยการก็จะ
เราจะสามารถ จับท่านได้หากท่านกระทำการทุจริต
ประกาศเป็นช่วงๆนะครับ
ดังนั้น จึงขอชี้แจงให้ท่านทราบว่าอย่าเอาอนาคตของท่านมาเสี่ยง ท่านควรจะใช้ความรู้ความสามารถของท่านแข่งขันกับผู้อื่น
จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับ
ทั้งนี้เพื่อตัวท่านเองและประเทศชาติต่อไป
ในส่วนของกองอำนวยการก็จะมีการประกาศ ตามเครื่อง
กองอำนวยการสอบ
ขยายเสียงเป็นช่วงๆนะครับเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
จะเรียกผู้เข้าสอบ เข้าห้องสอบในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขอให้ท่านทำธุระส่วนตัวของท่านให้เรียบร้อย หลังจากแจกปัญหาข้อสอบแล้วจะไม่อนุญาตให้ท่านออกนอกห้องสอบโดยเด็ดขาดจนกว่าจะหมดเวลาสอบ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ก็จะมีคำเตือนต่างๆ มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก อยู่นะครับ ผมจะถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับ
ไม่ใบขับขี่มันก็มี อำเภอยิ้มก็ไม่เปิดใช่ไหม บิ๊กซีอ่ะ
ญาติรอด้านนอกนะครับ ญาติรอด้านนอกนะครับ
ไม่มีนานแล้ว ไม่มีจะไปไหนก็ไม่มี น้อง พี่หมดปัญญาช่วยจริงๆนะ
ตรงนี้เป็น เจ้าหน้าที่ฝ่าย รักษาความปลอดภัยครับ
มีเอกสารไหมครับ
เข้าห้องสอบก็จะมา ไหว้พระนะครับ มาไหว้พระ ภายในมหาวิทยาลัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละ คนนะครับ ก็จะไหว้ตามความ เชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
ครับผมครับผม จัดไปจัดไปพ่อ
ประกาศจากกองอำนวยการสนามสอบ
จ้า พาลูกคือพาผู้ใดมาสอบครับคือหลาน
อ่าพาลูกพาเต้าครับ
พาลูกพาหลานมาสอบพอเอ้
พาลูกพาเต้าเจ้
ครับผม
ย
ตำรวจภูธรภาคสี่
ได้ตำแหน่งนี่ละ
มาแตาไสเนี่ยมาแตาจังหวัดไหน
เอามาไก่อยู่ครับพุ่นละสิเยื่นเหรอครับ
โอ้ยสำเนียงมันบ่ไกลดอกอยู่ตำบลไหนเชียงยืนน่ะ
อันตำบลละบัวบานครับ
เจ้ บ่ไกล
เจ้
แล้วเราก็ฮอด
แม่น แม่นใครอยู่คนบ้านไกลเรียนเคียงเนาะ
ครับ
เขาซาเขาเรียกว่าภาคซีดีแห้งก็เลยมานี่ละ
ผม ผมก็ไปวัดมันก็ภาคซี่ล่ะแถวมื้อเนี่ยมันบ่แม่นภาคอื่นดอก
เจ้
เจ้
เออ
เชียร์เต้
อ๋อเฮามันตีมวยในค่ายเนาะ
คำว่าภาคซี่เนี่ยมันหมายถึงสิบสองจังหวัดอะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
เออ ครับผม เลยว่า
ในส่วนของสนามสอบก็จะเป็นสนามของ
ว่าลูกว่าเต้าไม่ละเพิ่นว่า
ตำรวจภูธรภาคสี่
ครับมื้อนี้มื้อดีไหมมี่
มือดีมือดี
นะครับ เป็นมื้อ
มื้อนี้มือ
ให้กำลังใจกำลังใจลูกหลาน
ดีว่ามื้อเนี่ย ได้
อ่า
พอพอ
ไหว้พระไหว้เจ้าหรือว่าได้บวง
ครับแมนแมน
ได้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 หยังก็เคลื่อนน่ะ
ได้ ได้ทุกคนแหละครับ
เตี้ยได้ทุกคนละ
ถ้าจะได้หน่อยได้หลาย
อ่า
ทุกคนมามีความโศกหมานเบิด
ได้ทุกคนละมันเบิดเตี้ย
แมน
ไอ้ลูกเนี่ยสอบได้จักปีแล้วสอบจักปีแล้วหรือว่าสอบเทีเดียว
ท่านท่านก็จะมาร้องครับ
ผมมาลองเบิ่งอย่าลองเอาให้ได้รถ
ครับ อ๋อเฮ็ดเล่นป่ะครับโอ้ยสุดยอดครับ
ครับ เอาให้ได้รถให้ได้ฉลองรถ
เอามาเอาเอาเอาเขาเลยเนาะ
อืมให้ได้รถ
ครับขอบคุณครับเจ้านาย
ครับของหัวหน้าครับผมเอาของแน่นอนแน่นอน
เออ อันอันทั้งอันนี้ด้วยค่ะ
ลูกสาว
ครับ นี่อันนี้อันนี้พาลูกคือพาหลานคือพาจังไหน
พาลูกชายมาจ้า
อ๋อสอบ ครั้งแรกบอกหรือว่าครั้งที่เท่าไหร่อ๋ออ๋อ
ในการเข้าห้อง
ตีทีเดียวมันน็อกเลยเนาะ
นะครับ
ของใบขับขี่
เออ
เออ
ใช้ไม่ได้
เอาให้กำลังใจกำลังใจครับ
สำหรับท่านที่นำกระเป๋าหรือ
พอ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 
ผมก็พาลูกมาเหมือนกันแหละแต่
สัมภาระติดตัวมาด้วย
ผมอาศัยมาถ่าย
แนะนำให้เขียนเบอร์โทรศัพท์ใส่ไว้ในกระเป๋า
มาถ่ายวิดีโอด้วย <laughs>
หากลืมทิ้งไว้หรือมีผู้พบเห็นจะติดต่อเพื่อส่งคืน หน่วยรับสมัครจะไม่มีการรับฝากหรืออนุญาตให้วางไว้ภายในอาคารห้องสอบเมื่อลงมือทำข้อสอบแล้ว หากมีการตรวจค้นพบ ถือว่าเจตนาทุจริตในการสอบ ให้ท่านเตรียมตรวจดูความเรียบร้อยของเอกสาร และอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบให้เรียบร้อย
ด้านนี้ก็จะ เป็นเป็น
สำหรับอุปกรณ์ที่นำเข้าห้องสอบได้
อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็น
คือ
ป้าเป็นอะไร
ดินสอดำสอง
พาลูกพาหลานมาสอบนะครับ
ขึ้นไป ให้ใช้ดินสอดำเบอร์สองบี
มาแต่ มาแต่ใส่นอครับเนี่ยถามได้ปะ
ที่ไม่มียางลบ
ฮะ อ๋อโอ้ยกุดลังบ่ไกลดอกเขาเดียว
ที่ใช้ด้าม สำหรับ
มาเส้นใดมาเส้นบรรทัพานี่บ่
ระบายกระดาษคำตอบ ปากกาลูกลื่นสีน้ำเงิน
อ๋อ พาลูกขึ้นเป็นพาหลานมาสอบ
ประจำตัวสอบ
พาลูกที่
หรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ
สอบที่แรกว่าเลยสอบที่ นั่น อ๋อครั้งแรกนะครับ
บัตรประจำตัวประชาชน
ก็สอบสอบไปถ้าทางเป็นอย่างไรตำรวจวะ
ส่วนยางลบ ทางหน่วยสอบจะเป็นผู้จัดเตรียมให้
ตำรวจกุลังเตี๋ย
สำหรับการแต่งกายของผู้เข้าสอบให้ใส่ เสื้อยืดแขนสั้น
ผมอยู่
ไม่มีปกและกระดุม
สืบสวนภาคสี่ นะครับ
กางเกงวอร์ม
มี
รองเท้ากีฬาไม่
ฮะ
พ่อแม่ตื่นเต้นก็ลูกอีก
กำหนดสี
อย่าไปตื่นเต้นผมซื่อๆอยู่ผมมาสองไอ้เนี่ย
และ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาในการ
ผมพามันมาสองไอ้แต่ว่าผมก็
กองอำนวยการสอบ
มาถ่าย
จะเรียกผู้เข้าสอบเข้าห้องสอบ
วิดีโอพร้อม อันคุณป้ามาจากไหนครับเนี่ย
ในเวลา
มาแต่สกล
สิบเอ็ด
ค่ะ
สกลอำเภอไหน
นาฬิกาสามสิบนาที
อำเภอบางคน
โอ้ยของคนมาไปบ่ไกลดอก
ขอให้ท่าน
ผมไปสว่างอยู่วังอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
เข้าตรวจตัวของท่านให้เรียบร้อย
ผมไปบ้านตาลโกนหูยักวะตำบลตาลโกนตาลเนื่อง
สำหรับมีปัญหาข้อสอบ
จ้า
อ่านั่นแหละ
แล้วจะไม่เด็ดขาดจนกว่าจะหมดเวลาสอบ
เป็นลูกก็เป็นหลานมาสอบครับ
ลูกชาย
ลูกสาวดิให้โชคให้หมาน
อ่ะ อ่า
ให้ได้เฮ
อุปกรณ์ที่นำเข้าห้องสอบ
ผมก็
ขอบคุณ
ได้
สองไอ้จักสิเป็นยัง
หลาย
คือ
ไง
ๆฮะ
ดินสอดำเบอร์สองบีขึ้นไป
สองอายจักสิเป็นจั่งใดวะ
ให้ใช้ดินสอดำเบอร์สองบี
มัน มันมันบ่มักไหม
มันบ่มัก
ไม่มียางลบ
ให้มันเรียนเกษตรไอ้หนึ่งเดือนเนี่ยมันมักทั้งเกษตรพุ่นเดือนเนี่ยบังคับมันมาสอบด้วยเนี่ย
สำหรับระบายกระดาษ ปากกาลูกลื่นสีน้ำเงิน
โอ
บัตรประจำตัวสอบ
เอาอันนั่งคุยกันอ้ยู่ข้างนอกอัน
ย
หรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ
นี้ อัน ลูกชายน่ะบ่มักทางตำรวจ
อืม
บัตรประจำตัวประชาชน
ว่าซั่น ไปสอบมันผัดติดบัดหานี่น่ะ
มันมันผ่านเรียนมันผ่านเรียนอยู่มขปีสามน่ะนะเรียนคณะเกษตรประมงเด้
อืม พ่อแม่คุ้มแล้วติดบัดหานี่ก็เป็นอะไรได้สองปีแล้วว่าซั่น
อืม มัน มันบ่มัก
เอออะไร ก็ได้เป็นสองปีแล้วละว่า
บังคับหรือไม่บังคับมันเหรอเด้มาเห็นมันมาสอบที่แรกว่าบ่
ได้ ได้ได้บังคับเอาติอืม
ที่แรกว่าสิบ่มาซ้ำมันจังได๋วะเนี่ย มาก็เลยเอา
พ่อแม่ผัดอยากให้ดีเนาะ
ก็บ่ได้ซีเรียสดอกมันมีการมีงานสมัยนี้เนาะ
โอ้
อ่าโอเคนะครับกุดลังก็ไม่ไกล
เลี้ยงไก่มันไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง
เออ อันทั้งพี่เนี่ยครับเนี่ยทั้งพี่อันมาจากไหนครับเนี่ยถามเนี่ย
มาแต่เมืองพลค่ะ
เมืองพลโอ้ยบ่ไกล
จ้าบ่ไกล
ขี่รถเอา
บ่ได้ย่างดอกจ้า
เต้
ขี่รถเอา
พาลูกคือพาหลานมาสอบ
พาลูกชายเพิ่นจ้ะ
ลูกชายเต้
จ้า
มีลูกจักคนล่ะ
คนเดียวค่ะ
เป็นยังไงคือมักตำรวจ
อ๋ออยากให้รับราชการเนาะ
เต้เออสำคัญคืออยากให้ลูกให้เต้ารับราชการเนาะ
จ้า
ครับ
อนาคตเจ้าของ
เนาะมันสมัยนี้มันก็หายากนะงานนะ
จ้า
งานราชการโดยเฉพาะถ้าไม่ ถ้าจบม หกล้วนๆมันก็จะหางานยาก
จ้า
ถ้าสายอาชีพมันก็ต้องผ่านภาคกของกพ อีกแบบหนึ่งไง อันน้องทั้งหมดนะครับถามในมาตรสายนอนะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ฮะ
ร้อยเอ็ด
มาจากร้อยเอ็ดเหรออ๋ออยู่อำเภอใดร้อยเอ็ดอ่ะ
เซค่ะ
เสรภูมิเหรออ๋อเคยไปอยู่ ผมเคยไปทุกที่เดี๋ยวนี้ก็มีเพื่อนอยู่เกษตรวิสัย
เป็นคนทุกที่
เป็นคนทุกที่แต่ไม่ได้อยู่ทุกที่หรอก <laughs> ก็ดีแต่ เอาอีหลี เสรภูมิก็ไปอยู่
ค่ะ
แต่ไม่ได้อยู่ทุกที่หรอก
อยู่บางที่
ไม่อยู่บางที่ เสรภูมิมีไอ้คนหนึ่งแล้วรับม้วนม้วนสร้างเป็นแท้ เราคนเสรภูมิมันละ เป็นแต่เราไอ้หนุ่มเสรภูมิ อืม คนเสรภูมิคนแถวนี้ ร้องเพลงเพราะ เมื่อปีก่อนโน้นก็ไปงาน ไปงานศพอยู่แต่ไม่ใช่เสรภูมิแต่อยู่ที่เกษตรวิสัย มู่ตาย เจ้าเคยได้ยินข่าวว่าท่านนั้นว่าตำรวจยิงตัวตายนะ
อ๋อ
<laughs> เป็นพนักงานสอบสวน แล้วอยู่เกษตรวิสัย ชื่อรองเกษมรัตน์วันทอง เป็นรุ่นเดียวกัน <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์จากหน่อยนึงไปเรื่อยๆ อ่าทางนี้ด้านนี้ก็ มานะครับ มาให้กำลังใจลูกหลานสวัสดีครับ อันนี้มาให้กำลังใจลูกให้หลานเนาะนี่เนาะ
อ๋อมาลูกพาลูกชาย
มาลูกชายสิครับโอ้ มาจากคนมาผู้เดียว
มาผู้เดียว
ครับ สอบครั้งแรกหรือว่าสอบจักเตียแล้วครับ
สอบสอบเทื่อที่สามค่ะแต่ผ่านผ่านขอเขียนตลอดแต่ว่าบ่ผ่านว่ายน้ำนะคะ
โอ้ก็คือว่าให้ไปหัดว่ายน้ำ
ก็ไปอยู่
โอ้คนว่ายว่ายตอนอายุหลายมันจะมันนั่นมันยากเนาะ แสดงว่าเราได้อยู่ดอกรอบนี้เราได้รอบนี้ได้ไปฝึกบ่ไปเรียนบ่
กับกับไปอยู่ค่ะ
เออได้อยู่ดอกได้อยู่ได้อยู่
กับภาวนาว่ายังสั่นล่ะ
โอ้ยขันพันขอเขียนแล้วมันตกอันว่ายน้ำตกพลาเนี่ยมันมันเสียคักแน่
แล้วแบบอันนี้อยู่
อืม
แลนกับพานเนาะบัดพ่อไปพ่อไปตกไปตกว่ายน้ำ
ตกว่ายน้ำ
ค่ะ
มันก็ว่ายากแต่ตกว่ายน้ำก็ได้ภาษาลูกปูดก็สอดโฟโวรถก็ได้รถเอาอีหลีเลย
จ้า
ผมเป็นตำรวจนะ
ค่ะ ก็ซ้ำเพราะว่าเป็นยังบุญแม่กับไข่
ต้องไปซ้อมพละหลายๆต้องฝึก
แล้วแล้วแล้วเราก็เราก็ได้ที่ดีตลอดเดะค่ะ
นี่คะแนนดีป่ะคะแนนดีนะ
คะคะแนนดีได้ที่ได้ที่ร้อยได้ที่เก้าสิบห้าจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ อ่าแต่ว่าคะแนนตำรวจนี่สอบเข้ามันไม่สำคัญ
ค่ะมันไปมัน
ขอให้ผ่านเกณฑ์
มันมันมันไปแพ้เขาว่ายน้ำอะจ้ะ
ครับ
จ้ะ
สอบว่ายน้ำมันก็ไม่ยากนะ ก็ทำไมไม่
มันก็ไม่ยากแต่มันตื่นสนาม
อืม มันบ่ตื่นดอกตื่นเฮ็ดหยัง
ปัญหาคือมันตื่นสนาม
โอ้ยเนาะอย่างนี้น่าจะได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเหลือหน่อยเดียวเองเสียดาย
เสียดายอยู่เสียดายอยู่หลิโตนลูกนำอยู่ <chuckles> หลิโตนลูกนำ
ครับ ต้องพยายามอีก
จ้ะ
รู้ว่าอะไรเรารู้ว่าอะไรที่มันที่มันไม่เก่งอ่ะก็ต้องไปฝึกเอา
ค่ะ
ได้ยีดอกไม่ยาก
ก็ให้ไปฝึกอยู่
เออได้ยีดอกปีนี้ได้อยู่เดี๋ยวก็มีข่าวดี
ค่ะ จ้ะ ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
อ่าโชคดีนะครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ เหมือนไปลง TikTok
โอ้ ตรงนั้นเป็นป้ายบอกทางไปกองอำนวยการสอบครับ แล้ว พวกไอ้พง เจอมั่งหรือเปล่า
ออนไลน์แฮงคัก
อ้าวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายวิดีโอหน่อยอันนี้เป็น อ่า ให้พี่น้องเพิ่นมาจากอุบลพาลูกพาหลานมาสอบนะครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีจริงๆแล้วก็ในส่วนของภาคสามก็อยู่ที่อุบลนะครับอยู่ที่โคราช แต่เขาถนัดทางนี้นะครับ อืมสอบ สอบอยู่ที่นี่
ภาคหนึ่งสระบุรี
อืม บ่แม่นตอนสมัครสมัครผิดภาคติวันนี้
หนูโพสต์เองเด้อพี่
แต่ อ่านี่นะครับ
สอบว่ายน้ำอยู่ไสบัดนี้
สมัครสอบอยู่มขครับ
เออมันมีสาเนาะ
มีสระว่ายน้ำของมหาลัยขอนแก่น อ้าวเดี๋ยวคุณตาถ่ายรูปคนหล่อ
อากินโชว์เลย
เจ้า
ยกโป้ด้วย
ไหนไหนนี่ยกยกยกหันหน้ามาชื่ออะไร
ด้วย
หนูชื่ออะไรครับ
เออว่าเก่งเลย
โอ้ย มาเบิ่งกล้องเลยรูปหล่อเนี่ยมาจากภาคสามอุบล
จากสารคามขอนแก่น
อ่า อันนี้ก็มาจากอุบลเหมือนกันชื่ออะไรครับ
ชื่อขวัญสุพิดาค่ะ
อ่า มาจากจังหวัดไหนก่อน
ขอนแก่นนี่แหละค่ะ
เอาขอนแก่นนี่ไปบ้านเจ้ามาตะอุบล
นั่งคุยกันถามกันว่า
โอ้ย
ขอนแก่น
เอาเอาเอากันเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ได้ให้โชคให้หมันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเอาอยากเบิ้งเจ้าของเงินบ่เกินสองทุ่มอยากเบิ้งเปิดเบิ้ง เขาไปเบิ้ง YouTube
โอ้ย
เสียออกอากาศบ่เกินสองทุ่ม ครับท่านผู้ชมครับผมได้นำท่านมาที่สนามสอบ นายสิบตำรวจ สนามมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นนะครับ ก่อนจากลาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ